Hello hello good morning ค่ะ คือเสียงอะไรยังไม่ตื่นเลย <laughs> Hi hi Hello How are you? Good morning. Morning ครับ Have a nice weekend. Where are you going? โอ้โห เสียงเออเออเออทุกคนคะวันนี้เพียงชลาลัย on air วันแรกนะคะ ทุกคนตื่นเต้นไหม Everyone, today is the first EP เพียงชลาลัย on air 11 p.m. on 131 and also uncut version on iQIYI นะคะ No, today I'm not going to work. I'm going to ไหว้พระ อย่าอย่าอย่าทุกคนคะวันนี้ on air วันแรกนะคะฝากด้วยนะคะทุกคน What happened to your voice? Maybe because I just wake up นะ So my voice is gone. สวัสดีค่ะทุกคน Promote today our เพียงชลาลัย will have live ปะ Hello วันนี้พี่ๆเขาจะมีไลฟ์กันนะคะทุกคนตอนน่าจะตอนเย็น ดึกๆ ยังไงฝากด้วยนะคะทุกคนทุกคน สวัสดีครับ Hello เดี๋ยวหาเพลงก่อน
วัฒนธรรมไทยให้คงอยู่
แป๊บนึงนะคะทุกคน กินแล้วกินหมูเชียงหายไปนิดนึง
กลิ่นเหมือนน้ำหอมเลยเพราะนั้นดิฉันตกใจดิฉันฉีดน้ำหอมชนิดหนึ่งกลิ่นหนึ่งปรากฏว่ามีคนเดินมาใกล้ๆบอก
อ้าวไม่มีเพลงเลย ไม่มีเพลงให้ฟังเลย
เออทักเราอ่ะเขาบอกเปล่า
ยืมเครื่องป้าเปิดกันนะคะทุกคน
เอ้าคุณคะกลิ่นแบบนี้เลยเหรอกลิ่นน้ำหอมแบบเหมือนกลิ่น
ทุกคนไปเที่ยวไหนวันหยุด
เบาๆแบบผู้หญิงผู้หญิงแบบเหมือนเด็กวัยทีนวัย ใสๆอ่ะ
Where are you going to
ดิฉันใช้น้ำหอมวัยใส
enjoy your weekend?
เขาบอกว่ามัน
ทุกคน ก็คือหนูคือ has question? No, I don't know. Devi has what question? What is her question? Left you.
แค่ฉันในคืนนี้ระวังนะ Can Debbie interview you? Of course. What she want to know? ระวังนะนะแบบนี้ก่อนเข้านอน ที่รัก Hi hi. I just wanna say good morning to you because I think I didn't communicate with you guys so much in this day because maybe my body is like an 80 นะ หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้เข้ามาคุยกับทุกคนบ่อย เพราะว่าหนูรู้สึกร่างกายหนูน่าจะเหมือนคนอายุ80แล้ว สาวช่างฮาวทำไมจับคู่ไม่ได้อะอ๋อ น้องกดผิดอัน ค้นหาอุปกรณ์ อ้าว มิสามารถทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทุกคนกินข้าวเช้าหรือยัง Did you guys already have breakfast? Today go many place นะ จงได้ ยาจับคู่ เดี๋ยวจะหาเพลงเปิดให้ฟังนะคะทุกคน ก็คือป้าไม่มีแอปเพลงเลย สวัสดีครับ เรียกผมว่าไอ้จ๊าบ No, not work, not work. ปีนี้ปี2023แล้วค่ะ จบ เดี๋ยวจะมาเปิดเพลงให้ฟังนะคะทุกคน playlist T-pop T-pop playlist อ่ะ K-pop ก็ได้ search ได้ K-pop ก็ K-pop แล้วกันนะคะทุกคน <laughs> 아직 안 먹었어.
놀라보려도 네 심장만 맘에 들어서 너 그냥 say yes 내가 너 부르면 너는 갱.
ทำ vlog ไหว้พระเหรอคะ อุ้ยต้องมีคนไปถ่ายให้อะดิ เพราะว่ามือหนึ่งจะต้องถือธูปเทียน
Tiger eyes 내가 뒤로 다가가 빨간 말로 홀려놔 심한 심각 커 우린 눈 하늘이 뜰 것처럼 외쳐 나를 깨워 울려봐 노려봐 넌 내 거니까
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแป๊บนึงนะคะทุกคน วิดีโอจะเล่นเร็วๆนี้ อ๋อ ในนี้เขาห้ามเปิดเพลงเหรอ จบ สิ้นเช้า 6 โมงใหม่นี้8:30แล้ว เราก็ยังไม่เข้านอน เรานอนแล้ว บินเหรอ ไม่เปิดก็ได้ แต่เธอไม่ไหว Time Machine very nice, thank you. Did you guys already listen to Time Machine? ทุกคนได้ฟังเพลง cover ของไอรินยังคะ ที่หนูไปร้องกับไอริน เพลง Time Machine นะคะ อยากมี Time Machine ไปหาเธอวันนั้นในวันที่เธอยังไม่มีใคร ฉันน่าจะพูดว่ารักกันไป เธอมี Time Machine กลับไป ได้ไหม ถ้าวันนี้ฉันได้พูดข้างในใจ วันนี้คงมีโอกาสได้ยืนข้างเธอ อุ้ยจริงหนูว่าจะปล่อยเร็วๆนี้แป๊บนึงนะทุกคนหนูขอดูก่อนมันจะได้ไม่ชน งานกัน Yeah, thank you ขอบคุณค่ะ
200 เมตร เลี้ยวซ้ายที่แยกหลานหลวงเข้าสู่ถนนจักรพรรดิพงษ์
เร็ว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  ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างสบายดีไหม How are you? Are you good or not happy?
ทุกคนดูชอบเพลงวัดนั้นปะคะ Yes. Oh, actually yesterday eating grilled chicken นะ ไก่ย่างค่ะทุกคน ไปออกกำลังกายมา อุ้ยออกกำลังกายบ้างเลย Hi hi, thank you. ว้าบว้าบกำลังไปทำบุญนะคะทุกคน อนุโมทนาสาธุ ไก่แดงย่าง ใช่หนูไม่เคยกินไก่แดงย่างเลย หนูเป็นปกติหนูจะกินไก่ดำย่างใช่ไหมที่มันจะเป็นแบบสีแบบ ไม่ใช่สีแดงอะไก่ดำย่าง โอ้ยเอาไปตีแบตเลย อุ้ย Little bit sick in morning, get well soon นะ ใครพูดถึงพี่อันดาไหนมาฟ้องเร็ว คำกี่คาราโซ No อันนี้ ดูคำอ๋อโอเค But in Instagram we have to use stable internet, so if I go outside, it's maybe gone. Our life is not stable, so if I live on TikTok, it's more stable than IG. นี่ racing because of you นะ Wow. ยายายาจริงวันเนี้ยเราจะไป enjoy หลายที่เลยค่ะ ทำไมอะอยากรู้เลย What happened last night? นั่นกำลังจะไปทำบุญ half ทุกคนรู้ปะพูดถึงเดวี่ เดวี่จะชอบแบบ half that half. Wish you lucky นะ I'm going to temple.
วันนี้ร้อนมาก อุ้ยหนูยังไม่ได้สัมผัสอากาศข้างนอกอะไรเลยค่ะ ตื่นมากระโดดขึ้นรถจุ้ง โอไฮโอโกไซมัส Hello. Maybe if I finish my schedule, I will go live again. อุ้ยหนูใกล้จะถึงแล้วแหละทุกคน Love you so much. อยากเจอแล้วอู้ อยากจะบอกทุกคนว่าคิดถึงนะคะ เว้นแต่ไม่มีสเปคและชอบใครก็คือชอบคนนั้น แต่ ไม่เชิงอะหมายถึงว่าถ้าเป็นคนน่ะหนูชอบคนที่แบบว่าใส่ใจคนอื่น นึกถึงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย Yes. I would like to say thank you for the gift ด้วยนะคะ Me and our team enjoy มากๆ Thank you ครับ เชียเชีย snack เชียเชีย My me 我 yeah 我的朋友很好吃นะ <laughs> Sayang no. Too much early. I miss you too. So I almost alright. คนหนูใกล้จะถึงแล้ว แค่จะบอกว่าทุกคนคะ รอเจอพี่ปิมคืนนี้ได้เลย ตอน5 ทุ่มนะ มาเจอกัน แล้วก็ วันที่19นี้ เจอกันครีมใต้ตานะ แล้วก็ครีมใต้ตาทาง TikTok แล้วก็งานนาดาอีกทีหนึ่งวันที่23นะคะ ที่จะได้เจอแบบตัวเป็นๆ อยากเจอทุกคนมากๆเลย 보고 싶어요. See you today. Yes, temple. To do the merit. Yeah. And My schedule is today พี่ปิม Don't forget to watch Sunset X Wife นะคะ แล้วก็ and 19 we have live on TikTok is eye cream, and also 23 is the day that I will join like party with Ignite with you guys, so don't forget to see you there. Hope to see you. Love you. ได้เลยค่ะ แล้วมาเล่นแฮชแท็กกันนะทุกคน อย่าลืมนะทุกคน รอเจอเลย <laughs> งั้นเดี๋ยวนะต้องไปแล้ว บ๊ายบาย Love you so much. บ๊ายบายค่ะ 我爱。